มาใหม่นะครับ เราก็จะทำการทดสอบ หลอดไฟอีกหนึ่งหลอดนะครับ ตัวนี้เป็นหลอด สิบห้า วัตต์นะครับ จะลองดูว่าตัวเขาเองจะทนเหมือนพัดลมไหม ตอนนี้ผมก็ชาร์จ ไว้เหมือนเดิมตามปกตินะครับ ก็ เขาเองก็ชาร์จไม่เต็มสักที มันจะเหลืออยู่ก้อนหนึ่งไม่ยอมเต็มนะครับ น่าจะเสื่อมแล้วก็ เซลล์ด้านในน่าจะมีปัญหานะครับ ก็มาทดสอบกับตัว หลอดไฟขนาด สิบห้า วัตต์เช่นกันนะครับ ดูที่ว่าหลอดนีออนหรือ แอล อี ดี ตัวนี้จะมีปัญหา หรือว่า สามารถอยู่นานมากกว่าพัดลมตัวนี้หรือเปล่านะครับ พัดลมอยู่ได้ สิบเก้า ชั่วโมง หลอดไฟตัวนี้จะอยู่ได้เท่ากันไหม เนื่องจาก วัตต์เขาเองเท่ากันนะครับ เป็น วัตต์ที่เท่ากันนะฮะ เลยอยากทดลองระหว่าง แอล อี ดี กับมอเตอร์ brushless นะครับ ตัวไหนจะ ทนกว่ากัน เดี๋ยวเรา มาปล่อย กระแสไป เรื่อยๆนะครับ แล้วผมก็จะมาเช็คดูว่าเขาจะได้กี่ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงสิบนาที ก็ท่านผู้ชมเองก็ คงจะไม่เชื่อนะครับ เพราะว่าจะเอากี่ชั่วโมงก็ได้ แต่โดยสัจจะความเป็นจริง ผมไม่เคยโกหกใครนะครับ เชื่อถือได้นะครับ ผมจะเอาความเป็นจริงเข้ามานะครับ ผมจะไม่ เมคขึ้นมานะครับ ก็ ถ้าจะให้ผมเอา นาฬิกาหรือเอาโทรศัพท์ กด ให้เป็นตัวเลขวิ่งเลยก็ก็ ก็คงไม่สะดวกสำหรับผมนะครับ เพราะว่าตัว โทรศัพท์ผมก็จำเป็นต้องใช้เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะเอาจากหลักความเป็นจริงหรือ สัจจะแล้วกันนะครับ เชื่อมั่นในกันนะฮะ พยายามที่จะทำข้อมูลให้มันตรงความเป็นจริง ได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับ เพราะตัวผมเองก็เป็นคน ชอบทดลองอยู่แล้วนะครับ ว่าตัวไหนได้แค่ไหนนะครับ อะไรที่มันติด ค้างคาใจก็จะเอาให้มันลุล่วงนะครับ จะไม่ทำอะไรที่มัน ปฏิเสธหรือโกหกตัวเองนะครับ ตอนนี้ มันไม่มีอะไรที่ต้อง ปฏิเสธหรือว่าต้อง เมคนะครับ ต่อให้ ผมเมคเป็นร้อยชั่วโมง มันก็คงเป็นไปไม่ได้ หรือเมคให้แค่สองชั่วโมงก็คงเป็นไปไม่ได้ ก็ จะทดสอบตาม ที่ตัวเอง เห็นแล้วกันนะครับ จากหลักความเป็นจริง ตอนนี้ แบตเตอรี่ก็เข้าใจอยู่ว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ถอดออกจากรถยนต์ผมตามปกตินะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ ผมก็ชาร์จแล้วเขาไม่เต็มนะครับ มันจะขึ้นกับแป๊บแป๊บแป๊บอยู่แค่อันสุดท้ายนะคือก้อนสุดท้ายไม่ยอมเต็ม ทั้งวันทั้งคืนก็ไม่เต็มนะครับ เขาก็จะชาร์จอยู่งั้นจนตัวแบตเตอรี่นี่ร้อนมากนะครับ ผมก็ถอดออกมาตามปกตินะฮะ เซลล์น่าจะมีปัญหานะครับ เซลล์ใดเซลล์หนึ่งน่าจะเสื่อมสภาพจากการใช้มานานนะครับ ก็ใช้มาก็ร่วมๆสองปีนะครับ ปีกว่าๆเนี่ยนะฮะ ก็ผมก็ไม่ได้นับ เดือนเท่าไหร่ มันก็มีตอกบอกอยู่นะ แต่ว่าผมกะเกณฑ์เอาว่าอยู่ประมาณปีกว่าเกือบสองปีนะครับ กะเอาช่วงเวลาที่ผมซื้อมานะฮะ อันนี้ก็เป็นการทดสอบ ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุดท้ายแล้วกันว่าเขาจะได้กี่ชั่วโมงกันแน่นะครับ
ครับ เป็นนั้นว่าจาก ต้นจนถึงตอนจบสุดท้ายนะครับ ได้ มากกว่าพัดลมประมาณสองชั่วโมงนะครับ เป็น ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ ลองดูแล้วนะครับ ก็อาจจะ มีบางช่วงที่พัดลม อาจจะใช้มอเตอร์จะหน่วงสักหน่อย แต่คราวนี้มันเป็นกระแส ไฟเป็น แอล อี ดี ด้วยมันน่าจะประหยัดกว่ามอเตอร์ ถึงสองชั่วโมงนะครับ อันนี้สิบห้าวัตต์เช่นกันนะครับ แล้วก็ พัดลมก็สิบห้าวัตต์นะ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ระดับสองตัวนี้ก็คือวัตต์เท่ากันนะฮะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาทดสอบระหว่างมอเตอร์กับ แอล อี ดี นะครับ หลอดไฟ ใกล้เคียงกันเลย แต่ว่าจะ เยื้องกันนิดนึงนะครับ มีคลิปอะไรใหม่ๆก็จะนำเสนอใหม่นะครับ คลิปนี้คงต้องขอจบไปแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ